สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบ 2 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 3 นะครับ ก็จะมีเลข 3 เข้าหลักหน่วย หวยออก 563 ย้อนไปอีกงวดนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม คำนวณได้ 7 กับ 9 ก็มี 9 เข้าหลัก 10 งวดที่ออก 894 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ 1 เมษา 68 คำนวณได้ 8 กับ 0 ทุกท่าน แนวทางเด่นบนแบบ 2 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เด่นล่างสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 3 ก่อนหน้านั้นก็มีเลข 4 นะครับ งวดที่ออก 54 งวดใหม่ครับ 1 เมษา สูตรเด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 5 7 9 1 3 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางสูตรหลักหน่วยล่างแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยมีเลข 2 แล้วก็แถมหลัก 10 มาด้วยก็คือเลข 3 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วย งวดใหม่ครับ 1 เมษา หลักหน่วยล่างของอาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 9 ทุกท่าน 6 7 8 9 มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนแบบ 4 ตัวของแอดเจ๊ฝน คนโคราช งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณเข้า 2 ตัวนะครับ 3 กับ 6 หวยออก 563 แนวทางงวดใหม่นะครับ แอดเจ๊ฝนคำนวณได้ 2 3 4 9 ทางเดินเลขของอาจารย์ 8 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน ใบเต็มนะครับเด่นบนแบบ4ตัว งวดใหม่ได้2 3 4 9ผลที่อยู่ด้านล่างนะครับฝั่งทางซ้าย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบน2สูตรมัดรวม ก็จะได้เป็นแนวทางคู่สลับบนนะครับหรือว่าคู่โต๊ด งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ยังเดินดีอยู่นะครับ เข้า2ชุด มี35กับ36นะครับ หวยออก563ย้อนไปอีกงวด งวดที่ออก894แนวทางของอาจารย์เข้า3ชุดเลยนะครับ สรุปแล้ว3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางขวามือ สูตรคำนวณเด่นบนสูตร1ของแอดฝน แอดเจฝนนะครับขออภัย คำนวณได้8901นะครับแล้วก็อีกสูตรได้0567มัดรวมกันได้ตามที่เห็นเลยถูกทัน ใครชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับแบบ4ตัว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบล่างเลยนะครับมี2กับ3ตัวเลข4ตัวของอาจารย์นี่มาครบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้0134ทุกท่าน0134แนวทางของอาเจฝนคนโคราชนะครับ งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้3กับ6ก็จะมีเลข3นะครับเข้าหลัก10หวยออก32สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้6กับ9ตามนี้ครับแนวทางเด่นล่างแบบ2ตัว งวดใหม่ได้6กับ9นะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างสาย ออกกำลังกายนะครับหรือว่าสายวิ่งทุกท่านเลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย แอดมังกรเมลัยคำนวณได้เลข3นะครับวางไว้ที่ตำแหน่งหลัก10ทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเน้นหลัก10ก็ เข้าตรงตามตำแหน่งเลยนะครับหวยออก32สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว คำนวณได้เลข2ทุกท่านได้เลข2แนวทางเด่นล่างตัวเดียวนะครับสายออกกำลังกาย วางไว้ที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ2อะไรดีทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างแบบ2ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข2นะครับสูตรนี้ของอาจารย์ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้8กับ9นะครับ8กับ9มาต่อกันที่แนวทางครบบนของแอดใบหนาด ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับขออนุญาตแบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับมี3มี5มี6หวยออก5 6 3ยอดไปอีกงวดก็มาครบนะครับมี4มี8แล้วก็มี9งวดที่ออก8 9 4งวดใหม่ทุกท่านใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางครบบนของอาจารย์คำนวณได้1 2 3 4 6 7 9 0ตัวดับของอาจารย์ก็คือ5กับ8นะครับ ใครชอบก็นำไปต่อยอดเอานะครับถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน แนวทางของแอดใบหนาดนะครับสูตรครบบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า วันที่1เมษายน2568แนวทางเด่น ด้านบนแล้วก็ด้านล่างตัวเลขของอาจารย์คำนวณได้4ตัวนะครับมี9มี5มี4แล้วก็มี2ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับตัวเด่นของอาจารย์ ได้5กับ9นะครับ สำหรับข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์ทำได้9ชุด มี50 52 58 70 72 78 90 92แล้วก็98นะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าใบนี้สูตร วิน 3 ตัวนะครับ หรือว่าสูตร 3 ตัว งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนนะครับ ผมไม่ได้ลงให้ทุกท่านงวดก่อน สูตรคำนวณของอาจารย์ทำได้ 356 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ไปดึงชุดเด่นดูได้ทีหลังนะครับ 1 เมษายน 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์เกษม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 8 2 3 4 5 นะครับ 6 8 2 3 4 5 แนวทางสูตรหลักร้อยของอาจารย์งวดก่อนไม่เจอนะครับ ขออภัยด้วยไม่ได้ลงให้ มาต่อกันที่หลักร้อยนะจ๊ะ แนวทางของแอดคนบนฟ้าพารวย งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ มีเลข 5หวยออก 563 ทางเดินเลขของอาจารย์ 9 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ถูกทัน 1/4/68 คำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 9 6 0 5 8 1 2 3 9 6 0 5 8 1 2 3 ทุกท่าน ต่อมาครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดมินอุเป็นข้อมูลด้านบนแล้วนะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้ 3 แล้วก็ 3 ตัวทำได้ 635 นะครับ มาเป็นตัวกลับหวยออก 563 งวดใหม่ทุกท่านใบฝั่งทางขวาเลยนะครับ 1/4 2568 แนวทางเด่นด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 1 นะครับ ได้ 1 แล้วก็ 2 ตัว คำนวณได้ 1 0 1 2 1 3 1 5 แล้วก็ 16 ชุด 3 ตัวก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน แนวทางของแอดมินอุ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ